สวัสดีค่ะ มินพีชญาเองค่ะ คนถามมาเยอะมากเลยว่าทำไมมินถึงผิวดีนะคะ อันนี้ก็ทำหลายอย่างนะคะ ต้องบอกว่าออกกำลังกายด้วยดูแลผิวด้วย แต่ว่ามินมีตัวช่วยตัวหนึ่งค่ะ ที่จะแอบมาบอกความลับ ก็ไม่ลับเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแค่กินทุกวันแค่นั้นเอง นี่ BOOM COLLAGEN นะคะ อันนี้เป็นคอลลาเจนที่เป็น 36 in 1 เลย แล้วก็มีคอลลาเจนที่มีกลิ่นไม่คาวที่สำคัญนะทุกคน คือสีของเขาเนี่ยจะสวยมากกินแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เนี่ยปกติจะง่ายๆแบบนี้วันนี้กำลังจะขึ้นเวทีนะคะ ก็ฉีกซองแค่นี้เลย แล้วก็เท แค่นี้นะ ใช้หลอดคน เนี่ยแค่เทก็หอมแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคนถามว่าอย่างหลายคนถ้าไม่เคยกินคอลลาเจนอ่ะ ก็จะไม่รู้ว่ามันช่วยอะไร แต่ถ้าคนเคยกินอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่ามันช่วยในเรื่องของผิว ผม แล้วก็เล็บก็จะบำรุงเหมือนกัน แล้วก็ผมก็จะแข็งแรงนะสำหรับใครที่กังวลเรื่องผมเนี่ยหอมด้วยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยค่ะ หมดแก้ว ถ้าสนใจหาซื้อได้ที่ partner ของ The Icon Group ทั่วประเทศค่ะ